วันนี้อิฟก็มี item เด็ดมาแนะนำนะคะ หลังจากที่อิฟกลับมาจากทะเลเนี่ยหน้ามันก็จะมีความแบบหมองคล้ำแล้วก็กระก็แอบขึ้นบ้างด้วยนะคะ เพราะว่าแสงแดดแล้วก็สองด้วยฮอร์โมนคุณแม่ด้วยตอนนี้กระมาแบบประโคมที่ผิวหน้าอิฟเต็มๆเลยค่ะ มาบำรุงด้วยตัวนี้เลยนะคะแต่แท้ตัวนี้เป็นเซรั่มรกม้านะคะที่อิฟใช้เป็นประจำทุกวันเช้าเย็น ด้วยความที่เขาอ่ะเป็น placenta จากม้านะคะ แล้วก็มี growth factor ที่สูงมากๆ ฟื้นฟูให้ผิวเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้น เต่งตึงขึ้น อิ่มฟูขึ้น ถ้าพูดง่ายๆ คือเหมือนเราเติมอาหารให้ผิว จะบอกว่าตัวนี้อิฟใส่ horse placenta เยอะมากนะคะ อิฟเชื่อว่าไม่มีใครใส่เยอะเท่าอิฟแล้วแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง ตัวต่อมา ตัวนี้เป็นสุดยอด whitening นะคะ ที่อิฟก็ประโคม whitening เยอะเช่นกัน ถ้าใครหน้าหมองคล้ำมาเจอคู่นี้เข้าไป คืนแรกอิฟมั่นใจเลยว่ามันจะผ่องขึ้นมา หนึ่งถึงสอง ระดับเลยทีเดียว ตื่นมาแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าหน้ามันจะเรียบเนียนขึ้น มันนิ่มแล้วมันก็ดูฟูขึ้นนะคะ หลังจากกลับมาจากทะเลนะคะเนี่ยก็ประโคมมาตลอดเลย ตอนนี้ก็ผิวหน้าก็เริ่มขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้น อยากให้ลองใช้คู่กันนะคะ ตัวนี้นะคะเซรั่มรกม้าเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็สุดยอด whitening ของเราตัวนี้เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ บ๊ายบาย